สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ เราจะพาทุกคนนะครับ มาเก็บผลผลิตนะครับ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ที่ทำการจองไว้นะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ หงเป่าสือนะครับ ซึ่งได้ ระยะเวลา พอที่จะตัด แล้วก็ ส่ง จำหน่ายได้แล้วนะครับ เราจะพามาดูนะครับว่า เรา ทำการตัด ไซส์ไหนนะครับ แล้วอายุการตัดนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมเชิญมาดูนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ สีผิวของเขานะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับ ไซส์นี้ นะครับ ตัดเลย นี้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับน่ากินไหมครับ นี่ ลูกสวยๆแบบนี้นะครับ เรา จะให้สำหรับลูกค้าที่น่ารัก ทุกๆคนนะครับแบบนี้ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ออกเยอะเลยนะครับใช้ได้เยอะเลย นี่นะครับ มาชม ฝรั่งหงเป่าสือที่สวนนะครับ นี่ครับตัดกันใหม่ๆสดๆจากต้นเลยนะครับ ตัดจากต้นส่งตรงจากสวนของเราเองเลยนะครับ บ้านสวนแห่งมณีนะครับ นะครับ อาจจะมี ประมาณ แบบนี้บ้างนะครับเราก็จะนำไปล้างก่อนนะครับประมาณนี้ สำหรับหงเป่าสือ ที่สวนของเรานะครับก็ยังมีจำนวนไม่มากนะครับ ไซส์ ชุดนี้นะครับมีอยู่สี่ต้นนะครับ ก็จะ ทยอยให้ ลูกค้านะครับที่สั่งจองไว้ ได้ชิมก่อนนะครับ อย่างนี้วันนั้นเรามาชิมรสชาติแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่านก็ ต่อไปก็คงจะเป็น ลูกค้าแล้วนะครับที่จะ ติชมเข้ามานะครับเมื่อได้ชิมแล้วนะครับก็อยากให้ ลูกค้านะครับติชมเข้ามาว่า รสชาติเป็นยังไง เราจะได้ พัฒนานะครับ พัฒนาผลผลิตของเรา ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ มาเก็บ จากสวนเลยนะครับ จากสวนสดจากต้น นะครับ มีไหม ครับ ครับผม สำหรับ ฝรั่งหงเป่าสือที่สวนของเราวันนี้นะครับ เราจะส่งให้ลูกค้า ต่างจังหวัดนะครับได้ชิมเป็นพี่ ที่ทำงานเก่าของ แฟนนะครับ แกได้สั่งไว้ เราก็จะทำการส่งไปให้พี่เขาชิม แล้วเราก็จะติดตามดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมถ้าผู้ใดนะครับ สนใจหรือว่า มีข้อมูล ความรู้เล็กๆน้อยๆมาแลกเปลี่ยนกันนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ปรึกษากันได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้า นะครับครับผมวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ